พูดไวเพราะว่าบางทีอะไรมันผุดขึ้นมาต้องรีบพูดไม่งั้นมันดับ นี่แหละค่ะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ มันดับนะคะ สัญญาอะไรเนี่ยมันบางทีมันว่างโล่งๆเฉยๆนะ มันไม่มีอะไรที่จะพูดนะ อย่างนี้แหละ มันก็เป็นสภาวะนะคะ เมื่อเรา ปฏิบัติอานาปานสติเนี่ย มันจะทำให้เราตัดสัญญานะคะ ดับสัญญานะคะ ใหม่ๆก็ดับนิดๆหน่อยๆ พอมันดับ ถาวรแล้วเนี่ย อะไรที่เรา มันจะ คือมันผุดขึ้นมา มันดับทันทีเลย นี่แหละ มันเป็นอย่างนี้นะคะ มันผุดขึ้นมาก็ดับทันที ผุดขึ้นมาก็ดับทันทีนะคะ มันทำให้เรา อ่า มันไม่รู้จะเอาอะไรมาพูด <laughs> อันนี้มันเป็นสภาวะนะคะ มันเป็นสภาวะนะคะ ที่จริงการปฏิบัติธรรมนะ ก็คือการฝึกตายก่อนตายนะ ฝึกตายก่อนตายนะคะ ก็คือ มันฝึกให้เห็นความเจ็บปวดนี่แหละนะคะ ฝึกให้เห็นความเจ็บปวด มันจะต้องเห็นความทุกข์ทรมาน เห็นความเจ็บปวดก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยฝึกหัดดัดนิสัย ยอมรับว่าสิ่งนั้นน่ะ มันจะต้องเกิดกับเรานะคะ นี่แหละเขาเรียกว่าตายก่อนตายนะคะ ฉะนั้นเวลาพวกเพื่อนๆปฏิบัติเนี่ย เอ่อ อย่ามองหาความสุขสบายนะ ต้องมองหาความทุกข์นะ มองหาเวทนา ที่ให้เราทำลมหายใจเนี่ย เพราะว่าเราจะต้อง เอ่อ ให้เห็นเวทนาทุกเวทนานี่แหละ คนส่วนใหญ่จะ ข้ามไม่ได้ เพราะว่าทุกเวทนานะคะ นี่แหละ ทุกเวทนานี่มันเป็นสิ่งที่บีบคั้นเสียดแทง นะ มันจะไม่อยู่กับเรานานนะคะ ความสบายสบาย ความเบากายเบาใจเนี่ย มันจะไม่อยู่กับเรานาน เดี๋ยวมันก็เสียดแทงนะคะ บีบคั้นขึ้นมาอีกนี่แหละ เราจะข้ามตรงนี้ไม่ได้นะคะ เขาเรียกว่าข้ามเวทนาไม่ได้ นี่แหละ ฉะนั้น เรามาฝึกตายก่อนตายก่อนนะคะ ขณะที่เราทำตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นกุศลกรรม นะคะ กุศลกรรมหรือฝึกบุญญาบารมีนะ ฝึกให้อินทรีย์แก่กล้า พละห้า อินทรีย์ห้า ต้องแก่กล้านะคะ เอ่อ สิ่งที่เราจะอาศัยตัวนี้ก็คือ เอ่อ ขันธ์ห้านี่แหละนะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะคะ มาดูว่าอะไรที่เกิดกับรูป อะไรที่เกิดกับเวทนา อะไรที่เกิดกับสัญญาสังขารวิญญาณนี่นะ สิ่งต่างๆที่เกิดกับ ขันธ์ห้านี่แหละ มันเป็นเวทนาหรือความรู้สึก หรือสภาวะนะคะ เรียกสภาวะนะคะ ฉะนั้น เวลา ที่ทุกคนลงมือปฏิบัติเนี่ย ล็อกเวลาล็อกชั่วโมงไว้ก่อนนะคะ ปิดห้องให้มิดชิดเลย อย่าให้ใครมารบกวน เพราะว่าช่วงที่เราปฏิบัติเราต้องใช้ ต้องใช้สติใช้สมาธินะคะที่อยู่กับภายใน ถ้าเสียงภายนอกมารบกวนเนี่ยมันจะทำให้ เราไม่ได้เข้าไปดูภายในนะคะมันจะต้องส่งจิตออก ใหม่ๆต้องจัดสถานที่แวดล้อมให้มันเอื้ออำนวยนะคะ ที่แม่แนะนำว่า ให้ไปเข้าคอร์สก็เพราะด้วยเหตุนี้เองนะคะ การไปเข้าคอร์สเนี่ยเขาจัดสัปปายะให้เราทั้งห้าเลยนะคะสถานที่นี่สงบเงียบมากห่างไกลผู้คนนะคะ ไม่มี เสียงอะไรรบกวนนะคะ ธรรมะก็เป็นธรรมะที่เพียวๆมาจากพระพุทธเจ้าก็คืออานาปานสตินะคะและวิปัสสนานะอาศัยแรงลมไปเขย่า ไปขุดไปกระแทกกระทุ้งกิเลสภายในจิตและกายของเรา นะคะ บุคคลที่จัดคอร์สนั่นก็สัปปายะผู้ที่ผ่านคอร์สแล้วนั่นแหะถึงจะมาจัดคอร์สได้ ผู้ที่เป็นอาจารย์ผู้ช่วยก็ต้องได้รับการแต่งตั้งรับรองจากครูบาอาจารย์หรืออาจารย์อุบาคิน และอาจารย์โกเอนกา นะ อาหารก็ต้องเป็นอาหารที่ไม่เบียดเบียนเนื้อสัตว์นะคืออาหารมังสวิรัตินะคะอาหารมังสวิรัติเลย นะคะ ใครที่เข้าไปต้องรักษาศีลแปดนี่แหละค่ะต้องไปฝึกนะคะฝึกหัดดัดขัดเกลามาเนี่ยอยากจะกินก็เราก็ต้องดัดนิสัย นะคะรับประทานมื้อเช้าและมื้อเพลนะ ส่วนมื้อเย็นก็เป็นน้ำปานะไปนะนี่แหละต้องไปฝึกหัดดัดขัดเกลานะคะ เราไปดัดนิสัยดัดใจดัดกายนั่นแหละดัดไม่ให้มันตามใจกิเลสนี่แหละ นะสัปปายะมันจะเอื้ออำนวยให้เราเนี่ยปฏิบัติอยู่ภายในของเราเพราะเราต้องใช้ ทั้งสมาธิและสติให้มันเห็นนะคะเห็น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของเรานี่แหละว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยนะคะจุดประสงค์ตรงนี้นะคะ ในกายเวทนาจิตธรรมของเราเนี่ยโดยอาศัยแรงลมหายใจไปกระตุ้นไปกระทุ้งไปกระแทก ถ้าเราไม่อาศัยลมหายใจมันจะหลับนี่ค่ะเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ย นะมันจะหลับเวลานั่งนิ่งๆเงียบๆเนี่ย ถ้าเราเอาจิตไว้ข้างในหมดเนี่ยมันจะเข้าฌานไปเลยนะคะ หลับหลบในไปเลย นะคะใหม่ๆนี่จะออกข้างนอกก่อนนะคะฟุ้งซ่านมาข้างนอกก่อนนะคะความคิดปรุงแต่งไปน่นไปนี่ไปนั่นนะคะ ปรุงแต่งไปนะคะ ทำให้เราไม่เห็นข้างใน พอมันเป็นวิตกนะคะเป็นวิตกฟุ้งซ่านคิดโน่นคิดนี่นะคะความคิดของเรานี่แหละนี่คือต้นตอของความทุกข์ นะเมื่อเราคิดมันก็จะปรุงแต่งนะคะพอปรุงแต่งมันก็ทำให้เกิดทุกข์นี่แหละก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้กลับมาที่ลมนะคะ ลมหายใจนี่มันเป็นพลังมหัศจรรย์นะคะมหัศจรรย์มาก เวลาเราอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันก็จะทำให้เรา ไม่สนใจสิ่งที่มากระทบข้างนอกนะคะ ไม่เป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะเข้ามากระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจนะคะมันก็จะไม่มีกระเทือนอะไรนะ เราก็จะเห็นข้างในนะคะคืออายตนะภายในเราทำงานนะคะ ก็คือรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสข้างในของเรานี่แหละคือเวทนาหรือความรู้สึกหรือสภาวะนะคะ มันอยู่ข้างในเราตลอดเวลาเนี่ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะคะเราจะเห็นเวทนาเห็นความรู้สึกและเห็นสภาวะอันนี้แหละพอเห็นแล้วต้องอุเบกขาอันอันนี้คือเป็นหลักนะคะเป็นหลัก ที่ถูกต้องถูกตรงเลยเห็นอะไรต้องอุเบกขาเพื่อที่จะฝึกให้ เกิดความเป็นกลางนะคะเกิดความเป็นกลาง ให้ในเกิดในจิตของเรานะคะเพราะปกติจิตของเรามันจะเอียงนะคะเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงเพราะรัก เอียงเพราะชังเอียงเพราะกลัว เอียงเพราะหลงนะคะเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าอคติสี่นี่แหละ ที่เรามาฝึกก็ฝึกให้จิตมันอยู่ตรงกลางนะคะอยู่ตรงกลางไม่เอ็นเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งด้านดีก็ไม่ไม่ให้เอ็นเอียงเพราะว่ามันจะทำมันจะเป็นตัณหา ด้านไม่ดีนะก็มันจะเป็นโทสะไปนี่แหละค่ะ พระพุทธเจ้าให้เราอยู่กับอารมณ์หายใจนี่คือมันเป็นพลังงานที่ทำให้เรา ตัดสิ่งเหล่านี้ได้นะคะตัดรูปรสกลิ่นเสียงนะคะตัดเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละนะคะโดยอาศัยลมหายใจไปกระทุ้งนะคะกระทุ้ง ในกายเวทนาจิตธรรมของเรานะคะ นี่แหละถ้าเพื่อนๆ ฝึกปฏิบัติที่ถูกต้องถูกตรงนะคะมันก็จะทำให้เห็นเวทนาผุดขึ้นมานะคะ ความเจ็บปวดรวดร้าวความมึนความไม่ปกติของร่างกายนะคะ ร่างกายเกิดแล้วความเจ็บปวดเสียดแทงบีบคั้น มาพอมันดับไปแล้วมันจะเกิดที่จิตนะคะจิตเนี่ยมันจะ คิดโน่นคิดนี่ฟุ้งซ่านมีความโกรธผุดขึ้นมามีความน้อยใจผุดขึ้นมานะคะนี่เป็นอย่างนี้นะคะมันเป็นความลับของลมหายใจนะคะสามารถที่จะ ไปขุดคุยอะไรที่เราสะสมมาหลายภพหลายชาตินี่แหละ นะ ถ้าเราทำอย่างนี้ประจำเสมอบ่อยๆนะคะ มีวินัยในการทำทำอย่างต่อเนื่องปฏิบัติอานาปานสตินี่แหละให้เห็นเวทนานะคะ ให้เห็นทุกเวทนาสุขเวทนาไม่ทุกข์ไม่สุขนี่แหละแล้วก็อุเบกขากับมันวางเฉยกับมันนี่แหละจะทำให้เราอิสระจากทุกข์ได้แน่นอนนะคะ ไม่มีวิธีอื่นใดเลยนะคะถึงแม้ใครที่จะเริ่มต้นฝึกก็อาจจะมีบริกรรมนะคะพุทโธบ้าง สัมมาอรหังบ้างยุบหนอพองหนอหรือเพ่งกสิณอะไรทั้งหลายอันนั้นมันเป็นข้างนอกนะคะ ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะไม่เห็นข้างในมันจะไม่เห็นสภาวะข้างใน ฉะนั้นเราต้องเอาจิตเข้ามานะคะอยู่กับลมเสมอเสมอเพราะลมเนี่ยมันจะพาเราเข้าข้างในนะคะ เข้าที่ปลายจมูกใหม่ๆนี้เข้าที่รูจมูกก่อนนะคะแต่นานไปนานไปเราชินเราจะเห็นลมเข้าทั่วร่างกายเลยนะคะมันจะเป็นเข้าทุกรูขุมขนเลยนะคะเวลาสูดหายใจยาวๆเนี่ย นี่นะคะมันจะรู้สึกเย็นทั้งร่างกายเลยนะคะแล้วก็ปล่อยออกช้าๆนะคะ นะคะ ปล่อยออกช้าๆอย่างนี้แหละนะทำให้เราเนี่ย ได้ สูบเอาออกซิเจนนะคะเป็นพลังลมปราณนะคะไปฟอกธาตุฟอกขันธ์นี่แหละ มันจะทำให้สิ่งที่มันทุกข์อยู่ข้างในเราเนี่ยนะมันหลุดขึ้นมาเป็นเวทนาเป็นความรู้สึกระดับไปนะนี่แหละ มันจะเป็น ทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะหลุดพ้นจากความโกรธอึดอัดขัดเคืองนี่นะคะตรงนี้แหละ ฉะนั้น การที่เราฝึกใหม่ๆนะที่แม่แนะนำให้เข้าคอร์สก็เพราะว่ามันเป็นการ ให้เข้าไปบังคับนะคะใช้ กฎระเบียบใช้กฎหมู่นะคะใช้สถานที่ที่สัปปายะ นะคะทั้งห้าอย่างเนี่ยบังคับเราเราถึงจะเข้าสู่เส้นทางได้นะคะ คอร์สของท่านอาจารย์โกเอนก้านี่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระสังฆราชนะคะ แล้วก็ไม่มีการลงทะเบียนเก็บ ไม่มีการ ไม่มีเสียค่าลงทะเบียนไม่มีนะคะแค่สมัครอบรมเข้าไปนะคะ อบรมเข้าไปเขาก็จะตอบรับเรามานะคะต้องสมัครก่อนล่วงหน้าสักเดือนสองเดือนนะคะทางอินเทอร์เน็ตนะคะ พิมพ์เข้าไปคำว่าโกเอนกานะจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ search เข้าไปนะคะจะเป็นประเทศไหนก็ได้นะคะประเทศทั่วโลกนี่มีตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดศูนย์นะคะอาจารย์โกเอนกานะครูบาอาจารย์ผู้ช่วยก็มีทั่วทุกภูมิภาคเลยนะคะนี่แหละ ฉะนั้น สะดวกนะคะคอร์สอาจารย์โกเอนกานี่เป็นสากล นะคะไม่เปลี่ยนศาสนานะไม่มีไม่เปลี่ยนศาสนาใครนับถือศาสนาใดๆก็ เข้าคอร์สได้เลยนะคะเพราะว่า ทุกศาสนาต้องหายใจถูกไหม <laughs> มันต้องหายใจนะทุกศาสนาต้องอาศัยลมหายใจนะไม่มีการเปลี่ยนศาสนานะคะ ทุกคนมีสิทธิ์นะคะทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีอยู่แล้วนะคะ มีศาสนาพุทธศาสนาเดียวที่สอนให้เราหลุดพ้นนะคะฉะนั้นทุกศาสนาสามารถที่จะเข้ามาฝึกนะคะ หัดดัดนิสัยขัดเกลาจิตใจนะคะชำระอนุสัยกิเลสให้หลุดพ้นได้ไม่ต้องเปลี่ยนศาสนาได้เลยนะคะส่วนเราที่เป็นพุทธอยู่แล้วก็คือเป็นพุทธไปเลยนะคะ <laughs> เป็นพุทธไปเลยสวดมนต์ไหว้พระตอนที่อยู่บ้านได้แต่ในคอร์สไม่มีนะคะไม่มีสวดมนต์ไหว้พระไม่มีเดินจงกรมไม่มี พิธีกรรมนะคะนั่งกรรมฐานนั่งตัวตรงหลังตรงคอตรงแล้วก็ พิจารณาลมหายใจนี่แหละนะใช้ลมหายใจไปกระทุ้งกระแทก ขันธ์ห้านะคะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละนะคะทำอย่างนี้นะคะตั้งแต่ ตีสี่เช้านะคะถึงสามทุ่มครึ่งนะคะ ในวันวันหนึ่งนะก็เว้นหมดชั่วโมงก็เว้นพักสักห้านาทีนะคะไป ทำธุระส่วนตัวนี่แหละค่ะก็ทานอาหารสองมื้อนะคะเช้ากับเพลนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวที่นอนสัปปายะมากนะเป็นห้องติดติดติดกันเลยนะคะ สัปปายะปลอดภัยนะคะ ฉะนั้นใครที่สนใจนะคะก็เข้าคอร์สเลยนะคะเพราะว่าแม่นี้ไม่มีสำนักนะแม่อยู่บ้านของ ญาติธรรมนะคะที่เขาไม่อยู่นะคะ เราก็เขาให้เรามาอาศัยอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะเผยแผ่ศาสนานะคะเพื่อที่จะพูดธรรมะเป็นธรรมทานนะคะก็ได้บุญไปด้วยนะคะ นะฉะนั้นแม่ไม่จัดคอร์สแล้วก็แม่ไม่ไม่ได้ไม่มีสำนักอะนะคะแม่ไม่ทำสำนักไม่มี ขอให้แม่ได้พูดธรรมะออกอากาศเพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังได้ปฏิบัติตามอันนี้ก็ ถือว่า เป็นอานิสงส์ยิ่งใหญ่แล้วนะคะเพราะแม่ไม่เอาธรรมะไม่เอาพิธีกรรมไม่พิธีการ ไม่หวังลาภสักการะด้วยนะคะไม่มีไม่หวังลาภสักการะนะคะไม่ต้องการให้ใครมาชื่นชมด้วยนะ นะเราพูดความจริงบางทีนี่เราพูดสิ่งที่มัน มันพูดสิ่งที่มัน เป็นการกำจัดกิเลสล้วนๆเนี่ยบางทีคนที่ ไม่เข้าใจเขาจะไม่ชอบนะคะเขาก็จะไม่ชอบ แต่ส่วนใหญ่ที่คอมเมนต์มาเนี่ยเห็นรู้สึกว่าจะเห็นด้วยนะคะว่าเออการปฏิบัติอานาเนี่ยมันมันโอเคนะคะมันโอเคมันถูกต้องถูกตรง และส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะไม่ยังไม่มีใครมา เห็นขัด นะกับเรื่องอานาปานสติอันนี้แม่ขอชื่นชมนะผู้ฟังส่วนใหญ่นะธรรมธาตุมันจะดูดกันนะลูก เพื่อนๆทั้งหลายการที่แม่พูด อานาปานสติของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องถูกตรงสายตรงจากพุทธเจ้า ทีนี้คนฟังเนี่ยถ้าจิตใจเป็นกระแสธรรมมีกระแสธรรมมาอยู่แล้วเนี่ยมีบุญวาสนาบารมีอยู่แล้วจะเข้าใจนะ แล้วฟังแล้วเนี่ยจะเห็นด้วยว่าการทำอันนี้เนี่ย มันใช่เลยอย่างเงี้ยนะคะพอฟังสุตมยปัญญานะคะจากนั้นก็มา พินิจพิ พินิจพิจารณานะคะวิเคราะห์แล้วก็ลงมือปฏิบัติแล้วมันเห็นแจ้งเห็นจริงจริงๆนะคะปฏิบัติต้องเห็นทุกข์ก่อน <laughs> ปฏิบัติต้องเห็นทุกข์เจ็บปวดรวดร้าวนะคะ <laughs> ล้มลุกคลุกคลานเลยนะคะสลบแล้วสลบอีกนะคะมันต้องใช้ชีวิตเป็นเดิมพันน่ะมีแฟนคลับหลายๆคนนะคะ เมื่อวานนี้ปฏิบัติดีจังเลยว่างี้นะ ไม่ค่อยเป็นอะไรแต่วันนี้เจ็บปวดเนี่ยรู้สึกจะไม่พัฒนาที่จริงนี่แหละค่ะพัฒนามากเลย การเห็นความเจ็บปวดนี่แหละแสดงว่าสติของเราเนี่ยดีมากนะคะสติของเราไปรับรู้เวทนาและความรู้สึกนี้นะ อันนี้คือก้าวหน้านะ จงรับรู้รับทราบไว้ด้วยใครที่ยิ่งปฏิบัติยิ่งเห็นความเจ็บปวดเห็นความทุกข์นี่แหละก้าวหน้า นะจงภูมิใจนะคะเนี่ยภูมิใจก้าวหน้าจริงๆนะคะ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมอย่ามองหาความสุขนะคะอย่ามองหาความสบาย นะ ให้พยายามค้นให้ได้ว่าตรงไหนมันทุกข์อยู่ตรงไหนเวทนามันอยู่ตรงไหนความรู้สึกอยู่ตรงไหนนะตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าเลยนะคะ นะเพื่อนๆนะคะต้องสำรวจศีรษะถึงปลายเท้าอย่าไปมองหาที่อื่นนะคะ ศีรษะถึงปลายเท้าศีรษะถึงปลายเท้านี่แหละ ซอกเล็กมุมน้อยของเรานะคะซอกหลืบทั้งหลายในร่างกายนะคะสังเกตเข้าไปสำรวจเข้าไปนะคะแล้วก็เราจะเห็นทุกข์นะคะเห็นเวทนาเห็นความรู้สึกนี่แหละ นี่แหละค่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องถูกตรงนะคะ ฉะนั้นอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังนะคะ ฟังแล้วปฏิบัติเลยนะคะ ปฏิบัติตามเลยนะ เดินสายอริยมรรคมีองค์แปดด้วยกันนะคะ คำว่าอริยมรรคก็คือเป็นทางที่เห็นข้าศึกศัตรูนะคะ มรรคคือถนน ถนนหรือทางเดิน อริยะก็คือศัตรู ทางเดินนี้ต้องเห็นศัตรู ต้องเห็นข้าศึก <laughs> เห็นข้าศึกข้างในนะ ข้างนอกนี่ไม่ไม่ใช่นะคะ ข้างนอกนี่เป็นตัวสำรองนะคะ เป็นตัวสำรอง เราอย่าไป ให้ความสำคัญนะคะ ข้างนอกนะคะ ข้างในอย่างเดียวนะคะ สายอริยมรรคสายเอกนะคะ สายเอกสายอริยมรรคมีองค์แปดนะคะ ต้องเดินอาศัยลมหายใจนะคะ นะใครที่เริ่มปฏิบัติก็ให้กำลังใจนะคะ ถึงแม้มันจะเกิดทุกข์นะคะเวทนายังไงก็ต้องสู้ให้ได้ผ่านให้ได้นะคะ เจ็บปวดรวดร้าวยังไงนะคะ ก็ต้องสู้ให้ได้ <laughs>